สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกนะครับผม วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับเครื่องปริ้นนะครับที่เหมาะกับการใช้งานนะครับไม่ว่าจะเป็นงานส่วนตัวงานนักเรียนนะครับงานออฟฟิศขนาดเล็กหรือแม้กระทั่งใช้งานทั่วไปนะครับผมตรงนี้มีเพื่อนสมาชิกที่ถามเข้ามาในคอมเมนต์ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมก็คือเครื่องปริ้นนะครับเวลาเราเลือกซื้อเครื่องปริ้นนะครับให้เลือกให้เหมาะกับงานที่เราใช้นะครับผมยกตัวอย่างนะครับเครื่องปริ้นนะครับวันนี้เราจะมาดูของ Canon กับของ epson ก่อนนะครับผม Canon เนี่ยกับ epson เนี่ยราคาจะไม่ต่างกันมากนะครับแต่ epson ราคาจะสูงกว่านิดนึงนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าทำไมราคาจะสูงกว่านิดนึงนะครับผมก่อนอื่นมาดูของ Canon ก่อนนะครับ Canon ทุกวันนี้นะครับจะเป็น Canon จะเป็นแท้งโรงงานมาหมดแล้วนะครับผมจะเป็นซีรีส์ G นะครับไม่ว่าจะเป็น G 2000 G 1000 G 2010 G 3000นะครับลักษณะของหัวพิมพ์ก็จะใช้แบบเดียวกันนะครับผมมาดูข้อดีของ Canon ก่อนนะครับ Canon เนี่ยข้อดีของเขานะครับคือจะปริ้นงานไวนะครับปัญหาน้อยปริ้นสีจะออกโทนสว่างนะครับปริ้นสีสวยออกโทนสว่างแล้วก็สามารถปริ้นไร้ขอบได้ก็คือปริ้นใส่กระดาษ A4 อย่างนี้นะครับผม จะไม่มีขอบนะครับคือจะปริ้นได้เต็มแผ่นนะครับผม จะปริ้นได้เต็มแผ่นปริ้นไวแล้วก็เวลามีปัญหาหัวพิมพ์เสียพวกนี้นะครับ user สามารถ maintenance เองตัวเองได้นะครับโดยการสามารถซื้อหัวพิมพ์พวกนี้ครับมาเปลี่ยนเองได้โดยที่เราไม่ต้องยกหาช่างนะครับสามารถดูแลเครื่องเองได้ง่ายมากกว่ายี่ห้ออื่นนะครับผม แล้วก็เครื่องนะครับราคาไม่สูงนะครับผมเครื่องราคาไม่สูงนะครับราคา 3,000 up นะครับไม่เกิน 4,000 นะครับเครื่องของพวก Canon นะครับผม แล้วก็ รูปร่างดีไซน์ค่อนข้างที่จะกระทัดรัดนะครับไม่ใหญ่มากนะครับผมแล้วก็การใช้งานก็ใช้งานง่ายนะครับแต่ข้อเสียของเขานะครับก็คือในเรื่องของหัวพิมพ์นะครับผมหัวพิมพ์ของ Canon นะครับหัวพิมพ์ของ Canon ก็คือหัวพิมพ์กับตลับเนี่ยมันคือตัวเดียวกันนะครับผมเวลาเสียเนี่ย มันถึงจะเป็นต้องเปลี่ยนยกชุดนะครับราคาตลับก็เลยอาจจะแพงกว่าค่ายอื่นนะครับผมจะแพงกว่าเพราะว่ามันมี2หัวนะครับผมแล้วอย่างข้อเสียของเขาก็คือหัวพิมพ์อาจจะไม่ค่อยทนนะครับผมเพราะข้างในตลับนะครับจะเป็นฟองน้ำเห็นไหมครับผม จะเป็นฟองน้ำลักษณะนี้ถ้าใช้หมึกนะครับเกรดไม่ดีเติมนะครับผมหรือหมึกที่ตามท้องตลาดทั่วไปนะที่ไม่ใช่หมึกแท้นะครับผมเวลาเติมเข้าไปเนี่ยฟองน้ำจะเสียง่ายนะครับอันนี้คือเหตุผลที่ทำให้เครื่องปริ้นของ Canon นะครับผม ไม่ค่อยทนอาจจะเกี่ยวเนื่องเรื่องของการเติมน้ำหมึกนะครับผมน้ำหมึกคุณภาพไม่ดีหัวพิมพ์ก็จะพังง่ายนะครับผมนะฮะ เหมาะกับงานนักเรียนงานเอกสารนะครับงานทั่วไปนะครับผมพวกนี้นะครับผมแล้วก็ มาดูในเรื่องของ epson นะครับผม epson เนี่ยข้อดีของเขานะครับเป็นเครื่องปริ้น ค่อนข้างที่จะปริ้นสีออกโทนเข้มนะครับผมสีค่อนข้างที่จะสวยนะครับผมแล้วก็ ตัวแท้งนะครับสามารถเติมน้ำหมึกได้หลายแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นหมึกกันน้ำหมึกปริ้นดูรซับหมึกปริ้นผ้าหมึกทิกเมนต์นะครับหมึก พวกปริ้นพวกเซรามิกพวกนี้นะครับของ epson สามารถเติมได้นะครับผมแล้วก็ข้อดีของเขาอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือหัวพิมพ์ของเขาจะทนนะครับผมของ epson นะครับเพราะว่าหัวพิมพ์ของเขานะครับจะแยกกับตลับหมึกเห็นไหมครับผมจะไม่มีฟองน้ำนะครับหัวพิมพ์ก็เลยจะทนกว่าของ Canon นะครับผมแต่ข้อเสียของเขานะครับของ Epson นะครับก็คือเวลามันมีปัญหามานะครับผมหรือหัวพิมพ์ตันหรือหัวพิมพ์เสียอย่างเงี้ยครับเวลาเราจะเปลี่ยนหัวพิมพ์เนี่ยอาจจะต้องยกหาช่างนะครับเพราะมันต้องแกะหัวพิมพ์ออกนะครับผมเพราะหัวพิมพ์จะอยู่ข้างล่างนะครับผมแล้วก็ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งของ Epson ก็คือนะครับผมมันไม่สามารถปริ้นไร้ขอบได้นะครับในเครื่องราคา 3-4 พันพวกนี้จะปริ้นไร้ขอบไม่ได้พูดง่ายๆคือเครื่องปริ้นของ Epson ซีรีส์ L อ่ะที่เป็นสีสีนะครับจะปริ้นไร้ขอบไม่ได้นะครับผมปริ้นก็จะมีขอบนิดนึงนะครับปริ้นค่อนข้างที่จะช้ากว่า Canon นะครับแต่ถามว่า 2 ตัวนี้นะครับ Canon กับ Epson ตัวไหนทนกว่าถ้าเปรียบเทียบในการใช้งานสม่ำเสมอนะครับของ Epson ก็จะทนกว่าของ Canon นะครับผมทนกว่าของ Canon เพราะว่าของ Epson เนี่ยหัวพิมพ์ของเขาทำออกมาเนี่ย นะฮะแยกกับตลับหมึกนะครับผมทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเวลาเราซื้อเครื่องปริ้นเนี่ยเราก็ต้อง มองถึงงานเราเป็นหลักว่าเราเน้นใช้งานแบบไหนนะครับบางคนต้องการความไวในการพิมพ์ปัญหาจุกจิกน้อยนะครับผมก็จะเลือกในเรื่องของ Canon นะครับบางคน ต้องการสีสดแล้วก็ต้องการเติมหมึกได้หลายแบบก็จะเป็นในเรื่องของ Epson นะครับผม เวลาเราซื้อเราก็ ดูครับว่าตัวไหนมัน maintenance เป็นแบบไหนนะครับผมสำหรับช่างอย่างผมนะครับ ถ้าแนะนำในการใช้งานก็ถ้าต้องการความไวปัญหาน้อยไม่มีปัญหาหัวพิมพ์เสียเปลี่ยนเองได้ก็จะเป็น Canon แต่ถามว่าจะเอาความทนทานใช้งานได้หลายๆปีนะครับก็จะมองในเรื่องของ Epson นะครับก็จะมี2ตัวนี้ที่น่าเล่นนะครับในราคาหลักไม่เกิน 4,000 นะครับผมก็จะประมาณนี้นะฮะ ถ้าเพื่อนสมาชิกมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถเม้นสอบถามใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะไปตอบให้นะครับหรือมีปัญหาในการใช้งานของปรินเตอร์นะครับผมปริ้นไม่ได้หมึกมีปัญหาเปิดเครื่องไม่ติดมีปัญหาต่างๆก็สามารถเม้นใต้คลิปวิดีโอได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับในการแนะนำปรินเตอร์นะครับผมก็ถ้ามีประโยชน์ยังไงผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยกันนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปนะครับสวัสดีครับ